โอ้เดี๋ยวนี้บอกว่าไม่ได้ <laughs> เบบี้ ออรูทุกคนสวัสดีค่ะไหนน้องอนาสวัสดีค่ะอนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เบลก็อยู่ข้างล่างนะทุกคนบรรยากาศฟ้าอึมครึมมากเลย พ่อบ้านบอกว่าจะพาไปข้างนอกแต่ว่าไม่รู้จะพาไปไหน ก็ไม่รู้จะพาไปไหนว่าอยู่แต่บ้านก็น่าเบื่อนางไม่รู้จะพาเราไปไหนก็เลยจะพาเราไปขับรถเล่นมั้ง น้องดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ FC ชมว่าพ่อบ้านใส่เสื้อตัวนี้หล่อนางก็ใส่บ่อยๆนะเมื่อกี้อยู่บนบ้านนางก็ถามเบลว่าโอ๊ยไม่รู้จะใส่เสื้อตัวไหนเบลก็เลยบอกว่าใส่ตัวเดิมนั่นไงหล่อนางก็แบบเอาใส่ก็ได้อะไรประมาณนี้ <laughs> ไปนั่งข้างในลูกไปนั่งข้างในไม่งองแงไม่งองแงไปนั่งข้างในจะไปแล้วจะไปแล้วเอาดินะ โอเพ่น ไปหนูเข้าไปก่อน เอาไปวางดีๆนะลูกเดี๋ยวน้ำมันจะหกนะ มา นั่ง
เมื่อวานนะทุกคนทำกับข้าวเสร็จก็กินหัวกันกับผัวใช่ไหมแล้วคราวนี้เราไปเรียกนางมากินข้าวก็สเต็ปเดิมนางก็แบบหันข้างใส่เรานางก็ไม่คุยกับเบลเบลก็ไม่พูดพอไปเรียกเราไปเรียกแล้วก็นางก็ไม่พูดเบลก็เฉยก็คือสเต็ปของเราก็คือวิธีจัดการคนเอาแต่ใจนะทุกคนเราก็ต้องเงียบไว้มีชัยไปกว่าครึ่งเราก็ต้องเงียบไปก่อนเบลก็เงียบเบลก็เฉยเบลก็กินข้าวกับลูกไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายแต่ว่าคือก็ยังแบบโอ๊ยอะไรวะทำไมจะมางอนอะไรคืองอนกันไม่ใช่งอนกันเรื่องอะไรนะทุกคนคือคุยกันนั่นแหละคุยไปคุยมาแล้วแบบคนนึงก็เถียงเบลก็เถียงนางก็เถียงใช่ไหมแล้วทีนี้คุยกันไม่ลงก็เลยแบบก็เลยมีงอนกันนิดหน่อยก็งอนกันเรื่องไม่เป็นเรื่องนี่แหละแล้วคราวนี้นางไม่คุยใช่ไหมพอไม่พูดไปกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จเนาะเบลก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเบลแช่น้ำแข็งไว้เบลจะมาปั่นแล้วก็ลองเครื่องปั่นดูว่ามันใช้งานได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเบลก็เลยมาปั่นน้ำแอปเปิลนะกินแล้วก็ปั่นน้ำแอปเปิลกินแล้วพอกินใช่ไหมแล้วเบลก็เลยเอาน้ำแอปเปิลน่ะใส่แก้วแล้วก็ให้น้องอดินน่ะถือไปให้พ่อบ้านน่ะกินนางก็กินนะนางก็กินปกติแล้วทีนี้พอนางกินเสร็จนางก็เลยเดินออกมานั่งดูทีวีทุกคน นี่แหละนางก็เลยแบบเห็นเราแบบเอาน้ำผลไม้ไปให้นางก็เลยคุยกับเราแล้วก็นางก็เลยถามเบลว่าคำถามแรกที่นางถามเบลนางก็ว่าเครื่องปั่นน่ะมันโอเคหรือเปล่านางถามเบลอย่างงี้เบลก็เลยว่าโอเคดีอยู่เบลว่าอย่างงี้มันดีไหมล่ะมันอร่อยไหมล่ะเบลก็เลยถามมันก็ว่าอร่อยอยู่อะไรประมาณนี้ ตามสเต็ปคนหน้าบึ้งอะเนาะทุกคน ก็นี่แหละ เราก็คือมันชีวิตคู่อะเนาะทุกคนมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างมันก็แบบคุยกันไม่ลงคอไม่ถูกคอคุยกันไม่ลงอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบต้องเข้ามุมแล้วแหละนางก็ไปเข้ามุมของตัวเองเบลก็เข้ามุมของตัวเองว่าเราก็เงียบดีกว่าถ้าเราแบบยิ่งพูดมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแบบ ทำให้เราทะเลาะกันแบบโอ้บ้านแตกสาแหรกขาดอย่างเงี้ยมันไม่ดีเราต้องเงียบนี่แหละนิสัยเบลก็คือเบลเงียบไว้ก่อนเมื่อก่อนเบลทะเลาะเบลร้องไห้เบลนู่นเบลนี่เยอะแยะมากมายแต่ว่าทุกวันนี้เบลไม่เบลเงียบเบลเงียบเลือกที่จะเงียบดีกว่าแล้วก็ค่อยๆดูสถานการณ์ว่ามันจะไปในทางไหนเพราะว่านางจะอารมณ์ไหนเราก็จะไปตามทางที่แบบเราสามารถแก้เกมได้เราต้องมีวิธีการจัดการในชีวิตคู่เพราะรักษาครอบครัวของเราไว้ให้ดีเราต้องมีเราเป็นแม่บ้านยุคใหม่เราต้องจัดการให้ดีนะทุกคนตื่นเช้ามาพ่อบ้านนางก็คืออารมณ์ดีนางก็จะแบบเราก็แล้วก็แล้วกันไปเราก็ไม่ได้แบบขอโทษขออะไรกันแล้วก็เราคุยกันแล้วก็จบไปแค่นั้นนี่ก็คือชีวิตคู่ของเบลกับพ่อบ้านก็จะประมาณนี้เลยถ้ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากเราก็แค่คุยกันไม่ลงตัวแค่นั้นเองตื่นเช้ามาพ่อบ้านนางก็เลยแบบโอเคแบบอยู่บ้านนานๆมันก็คงจะรู้สึกเบื่อเนาะก็เลยพามาขับรถเล่นเนี่ยเบลวันนี้เบลก็เลยเอาบรรยากาศวิวข้างทางของประเทศอิหร่านมาฝากทุกคนนะทุกคนแถวนี้ก็จะเป็นใกล้ๆบ้านเบลนะมันก็จะเป็นแบบในซอกในซอยในชุมชนที่เขาอาศัยอยู่กันจริงๆทางที่เบลถ่ายให้ดูก็คือทางมาจากสนามบินมันก็จะเป็นถนนใหญ่ในเมืองหลวงก็จะดูแบบสะอาดสะอ้านสะอาดตาหน่อยอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นในชุมชนแถวบ้านเบลจริงๆก็คือมันจะชุมชนค่อนข้างแออัดหน่อยก็จะเป็นแบบนี้แหละ ที่อิหร่านก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็จะมีตึกอะไรเยอะแยะมากมายวันนี้ก็จะเป็น จะสิ้นสุดรอมฎอนอีกไม่เกิน 4-5 วันก็หมดแล้วเนาะทุกคนรอมฎอนก็จะหมดแล้วคนก็จะออกมากลางวันเนี่ยคนก็จะออกมาซื้อของซื้อผักซื้อขนมปังเตรียมไว้แล้วก็มาทำแบบอาหารตอนที่แบบว่าเสียงพระเจ้าดังขึ้นเสียงเคารพพระเจ้าดังขึ้นก็จะเป็นการถือศีลอดสิ้นสุดของ1วันเราก็จะได้รับประทานอาหารอย่างเงี้ยพวกแม่บ้านก็จะไป ซื้อกับข้าวเนาะใครที่เป็นแม่บ้านทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็ออกไปทำงานปกตินะทุกคนคนที่เขาถือศีล จะทำงานหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาทำได้ถือได้ทำงานเขาก็ไม่กินน้ำไม่กินข้าวไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรทั้งนั้นก็คือก็จะตั้งแต่ตี 5เนาะจนถึง 2 ทุ่มทุ่มหนึ่งนี่แหละประมาณทุ่มหนึ่งแล้วแต่แต่ละประเทศเวลาไม่เหมือนกันเนาะที่อิหร่านก็จะเสียงเคารพพระเจ้ามันก็ตอนเช้ามันก็จะดังตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปใช่ไหมแล้วก็นู่นยิงยาวไปถึงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งก็คือก็จะสิ้นสุดก็สวดมนต์นู่นนี่นั่นละมงละหมาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะถึงเวลาการรับประทานอาหาร รับประทานอาหารตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงตี 4ใครจะกินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงตี 4ก็ได้แล้วแต่เราเลยแต่ว่าตอนที่เบลทำนะตอนที่เบลถือศีลนะ แม่ย่าพากินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งใช่ไหมเราก็กินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถูกไหมเราก็กินน่ะกินนี่กินน้ำชาบ้างอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมีอะไรก็เอามากินตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพอเรากินเสร็จใช่ไหมนู่นแหละเราก็กินเสร็จแล้วก็คุยกันกินน้ำชากินผลไม้บ้างถึงเวลานอนก็นอนประมาณเที่ยงคืนเนาะที่5 ทุ่มเที่ยงคืนเงี้ยก็นอนเที่ยงคืนเงี้ยตี 3ก็จะลุกขึ้นมาอีกแล้วทุกคนตี 3ก็จะลุกขึ้นมาแม่ย่าก็จะนี่แหละแกก็จะมาทำกับข้าวหุงหาอาหารก็จะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กๆของแม่ย่าดังขึ้นเบลก็จะลุกขึ้นตามก็ตี 3ก็มาเตรียมมาแล้วก็ไปปลุกผัวว่าเออถึงเวลากินแล้วนะเราต้องกินก่อนเวลาที่เขาจะละหมาดใช่ไหมตี 5เราก็ตี 4เนี่ยเราเริ่มกินกันละเริ่มกินกินคุยกันบ้างนู่นนี่นั่นเป็นยังไงนอนฝันร้ายฝันดีอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วก็กินเสร็จปุ๊บพอได้ยินเสียงละหมาดเท่านั้นละคือได้ยินเสียงละหมาดปุ๊บเราต้องหยุดเลยนะทุกคนการถือศีลก็คือต้องหยุดการกินทุกอย่างเลยคือเบลจะรีบกิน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 แล้วเบลก็จะอัดน้ำอัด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 เข้าไปอัดน้ำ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 เข้าไปก็เพราะเวลาตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปเราก็คือไม่ได้กินน้ำเลยนะน้ำคืออู้แรกๆทำก็คือมันค่อนข้างแบบยากสำหรับเราอยู่นะแต่วันแรกวันสองวันสามเนี่ยมันจะยากยากสำหรับทุกคนเลยขนาดแม่ย่าผัวยังเป็นเลยยังแบบหงุดหงิดอยากกินอะไรแบบนี้แต่พอผ่านพ้น3วันไปปุ๊บเราจะชินไปกับมันแล้วก็สบายสบายไม่ได้แบบเครียดอะไรมากเราก็โอเคปกติไม่ได้แบบ อยากกินตลอดเวลาเราก็คือทนได้นั่นแหละก็มันก็จะชินร่างกายเราก็จะชินไปแล้วนั่นถ้าถึง3วันไปนะทุกคนบรรยากาศที่อิหร่านก็คือชุ่มฉ่ำสำหรับวันสงกรานต์มากๆทุกคนประเทศไทยก็คงจะเล่นน้ำกันแบบโอ้โหสาดน้ำกันสุดสาดสุดสาดเบลก็เห็นในข่าวเห็นในเฟซบุ๊กเนาะก็คือเล่นน้ำกันแบบน่าสนุกมากถ้าลูกเบลแบบร่างกายแข็งแรงไม่ค่อยได้ไปโรงพยาบาลบ่อยเบลก็คงจะแบบโอ้โย่โย่อยู่กลางถนนนั่นแหละทุกคนคงจะเล่นน้ำอยู่นะแต่วันนี้ก็จะเป็นวันที่13เนาะที่เบลอัดคลิปไปก็คือวันสงกรานต์ฝนก็ตกที่อิหร่านฝนตกอากาศเย็นสบายมากพ่อบ้านก็พาขับรถดูฝนตกดูท้องวิวตามถนนนะทุกคนขับไปได้สักพักทุกคนรู้ไหม <laughs> ทุกคนเอ้ยหวานหวานเนี่ยกินหัวกันพอมานั่งรถน่ะขากลับนะกินหัวกันอีกแล้ว <laughs> นี่คือมันคุยกันไม่ลงคอใช่ไหมคือเบลน่ะอยากได้แตงโมมาปั่นไอ้น้ำเครื่องปั่นเบลนั่นแหละเบลอยากได้แตงโมน่ะกลับมาปั่นแล้วเราก็บอกว่าขากลับเราก็จะไปซื้อ ซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะไปซื้อไข่ซื้อนมซื้ออะไรไว้ด้วยทุกคนสรุปก็คือไม่ได้สักอย่างเหตุมันเกิดที่แตงโมแตงโมเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> คือแตงโมน่ะ มันโลนึงมันประมาณ25บาทมันประมาณนี้เลยเอาตีเป็นเงินไทยประมาณ25บาทเนาะ พ่อบ้านนางไปดูร้านแรก อู้เขาขายตั้ง30นู่นนี่นั่นนางก็ไม่ซื้อ ก็ไปดูอีกร้านหนึ่งอู้ร้านนี้ตั้ง25อะไรอย่างเงี้ยลูกหนึ่งแตงโมลูกหนึ่งหนักเป็น10โลมันจะคงเป็น100 บาทนู่นละมั้งนางก็บ่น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 ไปเบลก็เลยพูดว่างั้นก็ไม่ต้องซื้อก็ไปซื้อแถวบ้านก็ได้ แถวบ้านมันไม่มีแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเบลก็เลยว่าเออโอเคงั้นก็ไม่ต้องซื้อ ไม่ซื้อได้ไงก็ซื้อทำไมจะไม่ซื้อนางก็พูดไปงั้นก็กลับไปซื้อร้านเดิมเบลก็พูดอย่างงี้งั้นก็กลับไปซื้อร้านเดิม แล้วนางก็เลยว่าให้เบลว่า แล้วทำไมต้องมาว่าให้ฉันด้วย คือในใจเราอะเบลเลยว่าว่าตอนไหนไม่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ก็อยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อเบลก็พูดอย่างนี้เนาะนางก็เลยแบบเงียบไปแล้วก็ไม่พูดอะไรแบบหน้าบึ้งตึงรีบขับรถแล้วก็ขับกลับมาบ้านเลยสรุปไข่กับนมก็คือก็ไม่ได้ซื้อเลย ทุกคนก็ไม่ได้ซื้อเลยเบลก็เลยอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่พูดอะไรแล้วก็นั่งเงียบอยู่ในรถนี่แหละ เราก็เลยแบบอ่ะมันอะไรวะเราก็คิดในใจอะไรวะแตงโมมึงจะอะไรนักหนากับแตงโม เห็นพี่ๆหลายคนคอมเมนต์บอกพ่อบ้านสงสัยจะเข้าวัยทองนะทุกคนวัยทองอะไรก่อน แค่แตงโมมันจะอะไรนักหนา sensitive อะไรกับเส้นประสาทขนาดนั้น แตงโมลูกโลหนึ่ง25ลูกมันแตงโมมันก็ลูกใหญ่เนาะที่ประเทศอิหร่าน มันก็หนักเป็น10มันก็100เบลว่าเออถ้าเราก็อยากกินใช่ไหมแต่ผัวก็คือมันก็แพงเกินไปนางก็แบบจะกินทำไมอะไรเงี้ยเออก็บอกเราสิว่าไม่ต้องกินหรอกมันแพงก็พูดไปสิก็ อยากก็พูดไปแต่ว่านี่แหละเบลก็เลยไม่พูดเบลก็เลยเงียบ พอขับรถมาถึงบ้านนะเราก็แบบขึ้นบ้านไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดไม่จากับคงกับข้าวคืนนั้นก็สรุปก็ไม่ได้กินข้าวด้วยกันอีกตามเคยเบลก็มาเนี่ยแหละระบายอารมณ์ตัวเองด้วยการดูดฝุ่นทำกับข้าว เก็บบ้านให้มันเรียบร้อย นี่ก็คือวิธีการระบายอารมณ์ของเบลนะเบลจะไม่แบบไปตะโกนโวกเวกโวยวายเมื่อก่อนเบลเป็นนั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้ไม่จ้าตู้เย็นมีของในตู้ไหมหมดตู้แน่นอนค่ะ มาดูดฝุ่น ดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้านเล่นกับลูกอะไรเงี้ยเราก็จะไม่โวยวายเพราะว่า อายุเบลก็ปีนี้ก็30แล้วนะทุกคนรู้สึกว่าเมื่อก่อนอ่ะเป็นเด็ก เมื่อก่อนเป็นเด็กจะใช้อารมณ์มากเวลาที่แบบโมโหอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบหงุดหงิดไปกินไปดื่มกับเพื่อนให้มันสะใจ แต่ว่าเรามีลูกแล้วเนี่ยอายุ30ไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยใจเย็นขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยโวยวายไม่ค่อยโวยวายกับเรื่องที่มันแบบไร้สาระเบลว่ากับผัวทะเลาะกับผัวอย่างเงี้ยเบลว่าเบลไร้สาระนะผัวก็คือไร้สาระมากอะไรจะมาไวทองอะไรก่อนเจออีเบลหน่อยไหมคะไวทองจ้าทองอะไรทองคำขาวนู่นจะบอกให้ อย่าให้เบลได้โวยเบลไม่โวยเฉยๆเบลไม่พูดเฉยๆเบลก็จะหาของกินเบลมีแกงอ่อมอยู่ในตู้นะทุกคนเบลก็เอามากินเบลก็เอาแกงอ่อมนั่นแหละอ่อมเนื้อเบลอ่อมเนื้อไปแล้วก็เบลก็มาออกมาจากตู้ต้มปลาร้าเหม็นๆเนี่ยให้มันหอมกลิ่นฟุ้งเต็มบ้านให้มันจมูกบานไปเลยผัวเนี่ยมันตายเอาหัวดุดหมอนตายไปเลย เบลก็จะต้มปลาร้าเนี่ยปลาร้าเนี่ยเบลใส่แค่นิดเดียวนะทุกคนเบลเพราะว่าเบลกลัวมันเปลืองใช่ไหมเบลก็เอาปลาร้ามาเทใส่อีกแล้วก็ต้มให้มันแบบ กลิ่นมันอายฟุ้งเต็มบ้านน้องอดินนี่วิ่งปิดจมูกเหม็นเหม็นเหม็นแต่พ่อมึงคงแบบ <laughs> โมโห คงสาบแช่งแม่อยู่ในแบบในห้องแล้วนางก็จะไปอยู่ในห้องของตัวเองใช่ไหมกลับมาเบลก็ไม่เรียกแล้วก็กินข้าวเบลก็เฉยเบลก็ไม่พูดอะไรอยากกินก็มากินเองกับข้าวก็มีเนี่ยเบลก็ทำกับข้าวมันก็มีแกงถั่วนั่นแหละก็กินนั่นแหละแกงถั่วเหมือนเดิมเบลก็หุงข้าวอีกหม้อนึงใช่ไหมก็มีแกงถั่วก็กินแกงถั่วน่ะไปแล้วก็มีเบลก็ทำแกงอ่อมเบลก็ให้ลูกกินแกงถั่วเบลก็กินแกงอ่อมไปเบลก็นั่งกินข้าวกับลูก3คนเนาะผัวก็ไม่ออกมาแต่ว่าเบลไม่เรียกนะเวลาโกรธเวลางอนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนี้เลยจะไม่เรียกผัวทั้งนั้นจะไม่เรียกค่ะจะมาไวทองอะไรก่อนคุณคะจะมาอะไรกับแตงโมอะไรนักหนาไม่กินก็คือไม่กินจบ ไม่ต้องมากมายกับแตงโมทุกคนนี่แหละมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันดีกันมันคนเราเนาะมันจะดีกันแบบตลอดเวลามันไม่ได้มันต้องมีแบบเรื่องแบบ ให้พูดแบบไม่เข้าหูกันบ้างแต่ว่าเราจะมีวิธีรับมือยังไงแค่นั้นเองรับมือกับใครไม่เท่าไหร่นะรับมือกับความรู้สึกตัวเราเองแหละเราจะรับมือแบบไหนสำหรับเบลเบลก็รับมือแบบนี้ด้วยการกินแล้วก็ทำความสะอาดบ้านสำหรับเบลนะเนี่ยเบลกินข้าวเสร็จเนี่ยพาลูกกินข้าวแล้วก็ไม่อะไรมากมายกับผัวก็นั่งกินข้าวกับลูกก็คุยเล่นกับลูกไปนี่วิธีจัดการความรู้สึกของเบลเองคือเบลปลงได้อย่างที่เบลบอกเบลปลงได้กับชีวิตคู่เนี่ยเบลปลงได้แล้วเมื่อก่อนเบลปลงไม่ได้ใช้เวลาอยู่3ปียากมากสำหรับความรู้สึกที่แบบมันทำไมต้องแบบนี้วะทำไมอยู่คนเดียวมันดีกว่าอะไรเงี้ยแต่บางทีถ้าเราอยู่คนเดียวอู้ทำไมมันเหงาจังเลยวะอยากมีเพื่อนอุ้ยเพื่อนมีคู่หมดแล้วเราจะอยู่ยังไงเนี่ยมันจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้ทุกคนมันจะเป็นช่วงเวลาอยู่ช่วงหนึ่งว่าเวลาที่เราทะเลาะเวลาที่เราแบบ นอยเวลาเราเครียดน่ะเราจัดการความรู้สึกตัวเองว่าปล่อยให้มันไปสักพักแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปเองแล้วมันก็จะผ่านไปเหมือนที่คำที่เขาว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันก็ผ่านไปจริงๆนะทุกคนเราก็ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปให้คนทั้งสองคนคิดทบทวนตัวเองว่า เขาทำแบบนี้คุณพูดแบบนี้คิดแบบนี้มันดีกับคนอื่นหรือเปล่าเอาใจเขามาใส่ใจเราพ่อบ้านอยู่ในห้องเข้ามุมของตัวเองในความรู้สึกนั้นเบลคิดว่าพ่อบ้านคงจะคิดเหมือนกันแหละพ่อบ้านนางก็คงจะคิดเหมือนกันเบลเองก็คิดเบลนี่แหละเบลก็ระบายอารมณ์ตัวเองด้วยการดูดฝุ่นถูบ้านล้างห้องนงห้องน้ำนี่แหละให้ใช้พละกำลังแบบทำอย่างอื่นไม่ให้มันคิดมากหรือถ้าเบลเครียดมากๆอย่างที่เบลบอกเบลจะเย็บผ้าถ้าเห็นเบลเอาจากเย็บผ้าออกมาก็คือโอ้ยเครียดมากจ้าลูกก็คงจะได้ใส่ชุดสวยไป88ชุดจ้าถ้าเบลเครียดหนักนะแต่ถ้าเบลเครียดไม่หนักเบลก็ธรรมดาเบลก็ในตู้เย็นมีอะไรไปออกมากินให้หมดแล้วก็ทำความสะอาดบ้านปกติผัวก็จะแบบ ถือศีลอดไปในตัวผัวก็ไม่กินอะไรเลยจ้าล่าสุดเป็นลม <laughs> เล่นไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลย ก็เป็นลมสิจ้าเพราะว่าเธอก็เป็นร่างกายอ่อนแอเลือดจางบ้างเป็นหัวใจบ้างมันก็มีเนาะก็นี่แหละ ทุกคนวันที่ทะเลาะกันใช่ไหมตอนกลางคืนเบลก็ไม่เรียกนางกินข้าวนะเพราะว่านมของน้องอดินก็หมดน้องอนาก็ต้องกินนมใช่ไหมขนมอะไรเงี้ยเบลรู้สึกว่าเบลอยากกินน้ำอัดลมจังเลยอยากกินแบบน้ำมะนาวที่มันเป็นอัดแก๊สอะเบลอยากกินเบลก็เลยอนานอนหลับใช่ไหมเบลก็เอาอนานอนกลางวันเนาะนี่ก็คือ มันฝนตกทุกคนมันก็เลยมืดเบลก็เลยได้เปิดไฟเบลก็เลยชวนน้องอดินว่าเราเดินไปซูเปอร์กันไหมผัวก็นอนอยู่น้องอนาก็เลยนอนอยู่เบลก็เลยฝนไม่ตกแล้วฟ้ามันแบบเริ่มเปิดเบลก็เลยชวนน้องอดินใส่เสื้อผ้าแล้วก็ เดินออกไปซูเปอร์กันเองนะตอนแรกก็ว่าจะให้ผัวพาไปซื้อนั่นนางก็แบบมีอารมณ์แบบฉุนฉวยแบบโอ้ยไม่พูดไม่จาเบลก็ว่าจะแคร์ทำไมล่ะตัวแม่จะแคร์เพื่อเราก็ไปเองเลยจ้าบัตรเบิดอะไรงี้เงินเราในบัญชีเราก็มีเราพูดภาษาเราก็พูดได้ไม่แคร์ค่ะทุกคนเราก็เดินไปซื้อของเองเลยขากลับมาแล้วเราก็เลยเจอน้องแมวนั่งคอยอยู่ก็ฝนก็เลิกตกแล้วใช่ไหมนางก็มาจะมานั่งคอยแบบนี้แต่ว่าน้องแมวนะทุกคนก็โตแล้วเนาะดูมันก็โตแบบเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วมันก็ออกไปหาคู่ไปนู่นไปเล่นไปเที่ยวบ้างบางทีก็มาคอยอาหารเบลก็เปิดหน้าต่างดูทุกวันนะไม่เจอบางวันก็ไม่เจอบางวันก็เจอวันนี้ก็มาเจอยืนคอยอาหารก็เลยรีบขึ้นไปบนบ้านแล้วก็เอาอาหารลงมาให้ ก็เป็นคลุกข้าวกับแกงถั่วนั่นแหละให้น้องก็เริ่มโตแล้วทั้งสองตัวเนี่ยบางอีกตัวหนึ่งตัวสีดำบางทีก็มาบางทีก็ไม่มาตัวนี้ก็เหมือนกันบางทีก็มาบางทีก็ไม่มาตัวแม่มันเหมือนกันนะไม่รู้ไป ซิดลิดกับผู้ชายอยู่แถวไหนไม่มาเลยถ้ามีลูกนี่นางก็จะมาเนี่ยถ้าเดือน9นะแมวมันจะมีลูกเดือน9นางก็จะมา คอยอยู่เนี้ยมาหาอาหารกับเราไงทุกคนแต่ตอนนี้ก็คงจะไปผสมพันธุ์อยู่นางก็ไปเล่นหนังอินเดียแถวไหนก็ไม่รู้ไม่เห็นมาเลยไม่เห็นมาหาเบลแล้วเนี่ยเบลไปซื้อ ที่ซูเปอร์ไปกับน้องอดินเราไปเดินไปแล้วก็เดินกลับมาเนาะมันก็ไม่ไกลจากบ้านเบลมากก็คือไปซื้อเองจ้าเราก็ไม่รอผัวอะไรทั้งนั้นไม่รอค่ะเพราะว่าเราไปเป็นแม่ย่ายิ่งบอกนะเวลาที่แบบถ้าผัวไม่พาไปมีกุญแจรถขับไปเลยแต่ว่าเบลไม่กล้าขับเบลก็กลัวว่าขับจะไปชนเขาพอไปชนเขาผัวก็คงจะด่ายับละจ้าก็เลยไม่ขับดีกว่าเดินเอาดีกว่าก็ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะทุกคนอุ้ยเดินไปนี่ไม่ได้เดินนานแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากนะเดินขึ้นลงบันไดชั้น4นะจากชั้น4ไปข้างล่างจากข้างล่างไปข้างบนทุกคนเหนื่อยมากทุกคนแต่ว่าเราก็นี่แหละ เราเพื่อลูกเนาะเราก็ไปซื้อนมมาให้ลูกใช่ไหมล่ะเราก็เลยต้องทำเพราะว่าตอนเช้าน้องอดินต้องกินนมทุกวันถ้าไม่กินก็กลัวลูกจะไม่แข็งแรงก็เลยจะซื้อนมมาให้ลูกทุกวันก็เลยนี่เดินไปซื้อนมแล้วก็เดินกลับมาก็ถือว่าเป็นการแบบรีแลกซ์ไปในตัวด้วยเราจะได้ไม่เครียดมากไงทุกคนบรรยากาศก็อึมครึมน่านอนน่านอนผัวก็ซิกงิกซิกงิกอะไปจ้าอยู่มุมไผ่มุมมันซิกงิกโหลดวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่เรามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ